โรงเรียนละหานทรายรัชดาภิเษกมีความพร้อมด้านโครงสร้างพื้นฐานและระบบสนับสนุนนักเรียน ดังนี้ มีอาคารเรียน อาคารประกอบตามวัตถุประสงค์ แต่ยังไม่เพียงพอต่อการพัฒนา มีระบบสาธารณูปโภคพื้นฐาน เช่น ไฟฟ้า อินเทอร์เน็ต เพียงพอสำหรับนักเรียน แต่ระบบน้ำยังคงต้องมีการปรับปรุงให้ดีขึ้น มีระบบความปลอดภัยครอบคลุมทั้งโรงเรียนส่วนในระบบสนับสนุนนักเรียนและแหล่งเรียนรู้ยังคงขาดแคลนห้องปฏิบัติการเฉพาะทาง ด้านผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษา ผู้บริหารมีภาวะผู้นำและมีวิสัยทัศน์ ครูและบุคลากรทางการศึกษามีความเชี่ยวชาญทางวิชาชีพ ด้านการบริหารจัดการแบ่งเป็น หก กลุ่มงาน ดังนี้กลุ่มบริหารงานงบประมาณ กลุ่มบริหารงานบุคคล กลุ่มบริหารวิชาการ กลุ่มงานศาสตร์พระราชา กลุ่มบริหารงานทั่วไป และกลุ่มบริหารงานกิจการนักเรียน ด้านการจัดการเรียนรู้ มีหลักสูตรส่งเสริมทักษะอาชีพ ทักษะชีวิต ทักษะการเป็นคนดี และการจัดการเรียนรู้เชิงรุก ด้านผู้เรียน ผลการทดสอบระดับชาติ โอเน็ต สูงขึ้นอย่างต่อเนื่องผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการของผู้เรียนอยู่ในระดับดีขึ้นไปร้อยละ หกสิบเก้า คุณลักษณะอันพึงประสงค์ระดับดีขึ้นไปร้อยละ เก้าสิบหก อัตราการแข่งขัน หนึ่งต่อ หนึ่งจุดสามสาม และอัตราการศึกษาต่อร้อยละ หนึ่งร้อย มีรางวัลและผลงานของนักเรียนที่หลากหลายมีกิจกรรม ทักษะอาชีพ และการมีรายได้ระหว่างเรียนของนักเรียน ตามโครงการบูรณาการอารยเกษตรและเศรษฐกิจพอเพียง โดยจากการที่คณะกรรมการลงพื้นที่สถานศึกษา โครงการโรงเรียนร่วมพัฒนานโยบาย หนึ่ง อำเภอ หนึ่ง โรงเรียนคุณภาพ จังหวัดบุรีรัมย์ ระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้ให้คำแนะนำโรงเรียนละหานทรายรัชดาภิเษกสรุปเป็นรายงานได้ดังนี้ การวิเคราะห์สวอต จุดเด่น จุดด้อย โอกาส และอุปสรรคของโรงเรียน จุดเด่น การน้อมนำศาสตร์พระราชามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ งานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน โครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี โครงการพระราชทานอารยเกษตร ตามแนวทางพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียงด้วยโคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวัง จุดที่ควรพัฒนา โครงสร้างพื้นฐาน เช่น อาคารเรียนห้องเรียนพิเศษ ห้องปฏิบัติการวิทยาศาสตร์ เคมี ฟิสิกส์ ชีววิทยา ห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ ห้องปฏิบัติการหุ่นยนต์ และห้องปฏิบัติการ e-sport ห้องปฏิบัติการทางคณิตศาสตร์ ห้องปฏิบัติการทางภาษา และการบริหารจัดการขยะ โอกาส การได้รับการสนับสนุนจากเอกชน ด้านการสนับสนุนส่งเสริมเทคโนโลยีดิจิทัล ไอ ซี ที หุ่นยนต์ coding วิทยากรการอบรมการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล อุปสรรค งบประมาณ และเครือข่ายร่วมพัฒนา สิ่งที่โรงเรียนจะให้บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน หลังจากมีการสนับสนุนแล้ว ได้แก่ การทำโลโก้และชื่อผลิตภัณฑ์ประชาสัมพันธ์ร่วมกันกับการพัฒนาผลิตภัณฑ์ของโรงเรียนละหานทรายรัชดาภิเษก การประชาสัมพันธ์ผลิตภัณฑ์ในเครือบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน ความต้องการของโรงเรียนที่จะให้บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนช่วยเหลือได้ตามที่พูดคุยกับบริษัทไทยเบเวอเรจหลังจากลงพื้นที่แล้ว ด้านทักษะอาชีพ การพัฒนาผลิตภัณฑ์จากโครงการงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน การพัฒนาผลิตภัณฑ์จากโครงการอารยเกษตร การต่อยอดผลิตภัณฑ์ในเชิงธุรกิจ ด้านทักษะชีวิต การร่วมพัฒนาค่ายทักษะชีวิตพิชิตภัยคุกคาม ขอสนับสนุนงบประมาณหุ่น ซี พี อาร์ และการเป็นเครือข่ายอบรมพัฒนาทักษะชีวิต ด้านทักษะการเป็นคนดี การเป็นเครือข่ายพัฒนาทักษะงานด้านจิตอาสาให้กับนักเรียน เครื่องมือในการบริหารจัดการขยะ เช่น การจัดทำบัญชีรายรับรายจ่าย เครือข่ายอบรมการบริหารจัดการขยะที่ถูกต้อง และอุปกรณ์ที่ใช้ในการจัดการขยะ เป็นต้น